โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ OKPL นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Mimic ซึ่งก็จะเป็นเกมหลอนเกมหนึ่งในROBLOX เลยนะครับ ก็เป็นเกมที่โด่งดังจริงๆ แล้วก็อยู่กับยู จากช่องเฉาไทม์นะฮะ แล้วก็มี ซอน นบนะฮะ แล้วก็ ช่วยบุเรือนไปเลยแล้วก็ยำไอโตโต๊ดนั่นแหละนะฮะก็เป็นเพื่อนผมทุกคนเลย เราเข้าไปคุยกับพวกเขาดีกว่านะฮะ ไปเลย
ก็ไอ้น้องเปิดชัวร์เปิดปิดไมค์อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ ผม Oreo KitKat พิซซ่าลาชลิชโรสอะไรไม่รู้สักอย่าง
บ่นอะไรเนี่ย พร้อมยังเนี่ย
มาเรื่อย
เสร็จแล้วมาเต้นต่อ
เสร็จแล้วอ้าวน้องเต้นอีกเหรอ
เดี๋ยวเขาจะเปิดแล้ว
ก็มาดิวะ
เป็นน้ำโชว์มั้ง
ตักหมัดสแมช
สักหมัดสมาง
พูดเองก็ได้นะ
โอเคครับนี่
แล้วก็มี
ตามพระองค์ทรงเฟี้ยวมาเลย
ไตฟู SSR ครับเดี๋ยวอันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย แล้วก็มีไตฟู SSR
ผม โอ้
Flashlight มี flashlight แล้วก็ jump scare
แล้วก็ช่องของแล้ว นะครับจะเอง
โอ้โห jump scare เล่นง่ายมากโอ้โหชิบหาย
แต่โดน แล้วมันยังไม่โหลด
มา ตามผมมาเลย
ไม่ได้ออกเกมว่ะ
ตามพระองค์ทรงเฟี้ยวมาเลย
เดี๋ยวนะ
อ่ะพูดออกเหรอ
รู้สึกกระตุก
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกเฉยๆน่ากลัว
นี่แน่เราอยู่กับพระองค์ทรงเฟี้ยวนะครับ
พระองค์ทรงเฟี้ยว
มีคนหลุดหนึ่งอัตรา มีคนหลุดหนึ่งอัตรา
ทำไม
ไม่เป็นไร
ใครหลุด
ไม่แคร์
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องแชร์เข้ามาได้แล้วก็ถือว่าพูด
เรารอ chapter 2ก็ได้ไม่เป็นไร
ก็ได้
ใครหลุดอ่ะ
เอาเนี่ยไอ้นกไม่หลุดไอ้นกยังอยู่
ปัญหา
แล้วยังอยู่
เลย
อ๋อ
มีคนกวนประสาท
ตกใจหมด
มีคนกวนประสาท BUDDHA หนึ่งอัตรา
ใจหมด
เจ้าควรลงนรก
เดี๋ยวนะแล้วทำไมเดี๋ยวแล้วทำไมชื่อแล้วทำไม มันมีชื่อกล้า ดูชื่อกล้าดิ
แล้วไง
ทุกคน
อยู่ล่างสุด
แล้วจะเข้าไปยังไง
มาทางนี้ทุกคนมาทางนี้
อยู่ล่าง
มาทางนี้
ฉันอยู่ล่างสุด
อ๋อเหรอ เอ๊ะ
เอ้ย คุณเป็นแค่โคคุชิโบ
บ้า
คุณเป็นแค่อสูรโง่ๆคนนึง คุณคิดจะมาสู้กับ BUDDHA งั้นเหรอ
ด้าเคยโดนตบครับ BUDDHA เคยโดนตบเปล่า
ไม่เคย เพราะว่า BUDDHA ในเรื่องเทพเกินไป
พี่โมใช้ดาบฟันคอเลยดิฟันคอผีอ่ะ
ประตู มันล็อกประตูมันล็อก มันล็อกมันล็อกมันล็อก
แสดงว่าเราต้องไปหากุญแจหรือเปล่า เปล่าวะ
นี่ไงทางนี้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  ทางนี้ปะ
ดูครับ
นี่ทางนี้เคยเห็น ตื่นเล่นอยู่
นี่ไง
อ้าวเฮ้ย ไปเลย ไปเลย
โอ้
ไปเลย คุณคิดว่าคุณแน่ คุณไปเลย
โอ้รอยเท้าสีแดง
ไม่ต้องศรัทธา
รอยเท้าสีแดง
คุณไม่ต้องศรัทธาใน BUDDHA หรอก
เฮลบอย
อ่าฮะ
สงสารผีว่ะ
ใครกินเฮลบอยครับ
ไม่อยู่ได้
ไหนดูสิเฮ้ย
เนี่ย
มันสุดตรงนี้
โอ้ยมึงอย่าบังออกไป
กินไปครับ
มันสุดตรงนี้ มันสุดตรงนี้
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
แสดงว่า
ไม่รู้บอย
ห้องนี้เปล่า
นี่ไงโรงยิม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยกล้า111ล้านเปล่า
ยุ
ไหน
อุ้ยอุ้ย
ดังไงดังไงดังไงดัง
มันมืดคือมันมองไม่เห็นแล้วมันมืดมันมืดมากๆ
นี่ไง
มองไม่เห็นคนเหรอ
คนโง่เลย
มันมืดอ่ะ
คุณนี่โง่เท่าประ
บ้า
ประชาธิปไตย
อะไรนะ
save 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 save
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยใช่แล้ว เฮ้ย
เป็นในเซิร์ฟแล้วมันได้ยากนะ
อุ้ยห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำชายเราไปเข้า
ฮ่า
ห้องน้ำ
โอ้ย
เราไปเข้าห้องน้ำชายเราไปเข้าห้องน้ำชาย
ไม่อยู่เราใจเกเร
เฮ้ยกูชีแบก กูชีแบก
ต่อใจเกเรได้มันไป
กูชีแบก
Be like the mimic them yours don't let yourself be
อันนี้อะไรอ่ะ
ห้องน้ำชายใช่ไหม
เสียง
เปิดประตูไปอีกวะ
พวกแกน่ะชอบเออเออเขาชอบ
ที่ไหนกันนะ
The Mimic มากเลยนะ เออ
มา
เอาเป็นว่าขี้เกียจไป
ทุกคนกูชีแบกกูชีแบก
เฮ้ยกุชชี่
กูชี
ทุกคนพอ
โอ้ของคือ
ห้องไหนดี
ไปไหนกันหมดวะเอ้าไปไหนกันหมดอ่ะ
แบบเนี่ย
ห้องนี้ไหมห้องนี้วะห้องนี้ไหมห้องนี้ไหม
ไปไหนกันหมดอ่ะ
ห้องน้ำหญิง
ห้องนี้แล้วกัน
ขวาร้ายซ้ายดีก็เป็นทางขวา ขวาร้ายซ้ายดีเราต้องมาทางขวา
อะไรอ่ะ
ผมชอบคนร้าย
กุญแจ
โอ้ยเสียงอะไรอ่
ครีม
ข้างหลัง
ะ
ลิฟ
เสียง
เออ
เจอผีครับ
ระวังระวัง
เจอผีครับ
ระวังนะด้าน
เจอผี เจอผี แต่แล้วไงคิดว่าผมกลัวมึงเหรอ ไม่กลัวหรอก บ๊ายบาย
เออผมกลัวคุณเหรอ
ด้านหลัง
ไอ้ยูนอย่าทำห้าวดิโอยูนก๊อปอ่ะยูนก๊อปอ่ะโอยูนอย่างก๊อปอ่ะอะเฮือโดนหลอก
ผมกลัวคุณเหรอครับมาดิครับกลัวครับ เด็กบอลนะ
เราควรรู้สึกไง
โอ้โห
มาดิเมื่อกี้คุณ
มีสองมีสอง
มาเด็กบอลเลย
เมื่อกี้ผมต่อยคุณเท่านั้นแหละมาเลย ต่อยสักยกมา เปิดก่อน
เซิร์ฟแล้วไม่ได้ยับเลย
เปิดรอบสองได้เปรียบ
รูใหญ่
เปิดรอบสองได้เปรียบเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
นี่ลงไง
ตกใจหมด อันนี้อ่าน
รีบลง
Hey if อะไรอ่ะ
ก่อนอ่านนี้ก่อน
ไปเลย
อ๋อนี่มันเบ็ดเมนต์ ชั้นใต้ดิน
Hey if you are
กลัวอะไร ลงมาดิ
reading this I don't know much อะไรไม่รู้อ่ะ
เอ้า
เย็นนะ
มาตรงไหนวะเนี่ย
มันต้องการกุญแจ
ป้า
มันต้องใช้กุญแจ
นี่ไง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 
นี่ไง นี่ไงนี่ไงมีอยู่
เปิดดิเปิดดิ
เปิดดิ
กลัวอะไรอ่ะเอ้ย
ไอ้ ตามมา
มันดำ
มันรู้แต่ว่า
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยใครเบียด
วาร์ปวาร์ปมันวาร์ปมา
โอ้ย
เอ้ย
อ๋อว้าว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 
ว้าว้า ว้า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 
วาร์ปวาร์ปวาร์ป
เอาเท่าไหร่ดี
ฟ้าไม่ได้
ขวาไม่ได้
มาไม่ได้อ่ะ
อ้าว
โอ้ยติดประตู
ขวาไม่ได้
ไปไหนวะเนี่ย
ตายแล้วเนี่ย
โอ้โห นบเวละ
อ๋อเห็นมันแดงแดง
เห็นไหมน่ะ
แดงแดงไหมนะเห็นไหมแดง
อ๋อ ว้าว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 
แดงแดงเห็นไหมแดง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 
สามคนอยู่ดิ
แดงแดงเห็นไหมนะแดงแดง
มันวาร์ปไม่ได้อ่ะ
สาม
แดงแดง
โอ้ทำไมถึงหมดนะ
ห้าไป สาม
เฮ้ยนี่ไงไอ้ต้าอันนี้ของไอ้น้าไอ้ต้าอันนี้ของจริงแล้ว
ห้าไปตัว
ขึ้นบน
นี่ไง
เดี๋ยว
ขึ้นล่าง
แดงแดง
ทำไมวาร์ปไม่ได้อ่ะ
แล้วหน้าอะไรอ่ะ
แต่เจ๊ยูชิ
แดงแดงเห็นไหม
ทำไมยังไม่ โอ้ยช่วยด้วยทุกคนฉันอยู่หลังอ่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนทางน้ำมันไม่มี
ะ
ไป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 
ที่สิ้นสุดอะ
ไอ้ได้เพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไอ้นก
แดงฮะแดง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 
โอ้ยเขาสายแดงอ่ะแดงเดือดอ่ะแดงเดือด
โอ้โหนี่สองเราไม่พบกัน
ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมากแน่ๆเลย
หัวร้อนหรือร้องไห้วะ
ดีแล้ว
ไม่ต้องเศร้านะครับคุณ
ดีอ่ะ
อะไร
เอฟเฟกต์ดังมาก
ข้างหลัง
เตรียมหมูวิ่งแล้วเตรียมหมูวิ่งแล้ว
วุ่นวายสุด
เป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
ขับอะไรวะ
โอ้โห
มาจนภัยวัยรุ่นติดยา
ไม่น่ากลัวเสียเฉินนะ
โอ้ ไปเพื่อนอยากกินซูชิป่ะ
โอ้โห
ได้เลยซูชิของโพไซดอนนะ
โอ้อยากกินซูชิกับสเต็กเนื้อ
ฮะ
โยย
ซูชิโพไซดอน
วันนี้ BUDDHA เลี้ยงครับวันนี้ BUDDHA เลี้ยงวันนี้ BUDDHA เลี้ยง
BUDDHA เลี้ยงเหรอได้เลยเดี๋ยว
แล้วผมด้วย
BUDDHA จะเลี้ยงท่านเอง
เอ้ยทำไมพวกคุณไม่รอผมกันเลยอ่ะเราผมด้วยดิ
ไม่หรอ
ไม่รอไม่รอ
โทษทีให้น้อง
นี่แก
ไม่หรอ โทษทีน้อง
โทษทีน้อง
เพื่อน
ทิ้งเด็กทิ้งเด็ก
ทิ้งเด็ก อ้าวเฮ้ยน้อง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 อยากใส่กับพี่อ่ะน้องน้องเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
นี่
what the hell เมื่อกี้
จำ ตะแก
มีน้องจำจำด้วยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
กระโดดเลย
นี่ไงแผนที่เราต้องจำแผนที่เอาไว้
ดูแผนที่ดูแผนที่ดูแผนที่ก่อนดูแผนที่
ใช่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 เราต้องไปหาห้องกุญแจห้องที่มันมีคนตายห้องคนตายห้องคนตายห้องคนตาย
เรา ถ้าเราแกต้องไปซ้าย แกต้องไปซ้ายเรื่อยๆ
โอเคครับไม่เป็นไรเราไม่ต้องจำให้เพื่อนจำเอาใช้แรงงานเด็ก
มาเข้ามาเลย มารีฟิเซน
ถ้าเรา
ปะ
มารีฟิเซนมารีฟิเซน
ไม่ได้เข้าไป
เราไปห้อง
ทางซ้ายไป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 ซ้าย
มารีฟิเซนต์
เฮ้ย ไม่มีใครเนาะ
ไปแอบดูคนเล่น
ไม่รู้ครับผมจะแอบดูผู้หญิงอาบน้ำเท่านั้น
ไม่
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
เรียบร้อยเดท อยู่กันตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นเรางงจริงๆ
อ้าวตกโลก
ไปต่อไปต่อ
อ้าว ตายหมดเลยเหรอ
อยู่อ้าวนบทำไมนบแก้ผ้านบหันมานบพิดฟังนบ
ใช่มารีฟิเซนต์แล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอกุญแจ
หันมา นบแก้ผ้า
กันแล้วเจอกุญแจกันแล้ว
มารีฟิเซนต์
อืม
แป๊บนึงดิรีบกันหนอ
เจอกุญแจกันแล้วพวกแก เดี๋ยวฉันไปรับพวกแกที่ประตู
นี่ เป็นแท้งให้ดีแล้วนะเนี่ย
แล้วกำลังไป
นี่แท้งให้ดีแล้วนะเว้ย
ความไม่ไป อุ้ยตกใจหมด
ยูนช่วยด้วยยูน เราต้องไปทางขวาเราต้องกลับไปทางเดิมไปทางขวา
เราต้องไปทางขวาต้องไปทางขวา
ตากลับกลับกลับตากลับ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะทุกคน
คุณรอ ตรงประตูคุณรอ
ตากลับตากลับตากลับ
ผมรู้ว่าคุณจะต้องเป็นซามูไรที่ดีที่สุดในโลกแน่นอน
เรามาดูแผนที่กันก่อนมาดูแผนที่มาดูแผนที่
ตา ตา
หลงทาง
ต้องไปทางขวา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 แน่นอน 100%
หลงทาง หลงทาง หลงทาง
ไม่ดีเราต้องไปขวา
อ้าวเนี่ย
ขวาซ้ายบน
ขวา ขวาซ้ายบน
ขวาซ้ายบนขวาซ้ายแล้วก็
ช่วยด้วยหลงทาง
ขึ้น
ไม่นะโซโลไม่นะโซโลจะเข้าสิงไม่ได้
ใครก็ได้จับ
ขวา ขวาบน
ไม่ได้อยู่ไหนอ่ะ
BUDDHA หาย
ขวา ขวาบน
อย่าทิ้งพระสิโยมมันบาปนะ
ขวาบนซ้ายตรง
ขวาบนซ้ายตรงขวา
ขวาบน
บน ให้ขวาแล้ว
ขวาบน
ช่วยด้วย
ก็ไปซ้ายบน
ซ้ายตรงขวาตรง
ไปบน
กูได้หาย
ซ้าย
ช่วยด้วย
เราลองไปก่อนเราลองไปก่อนเราลองไปก่อนไป
ช่วยที
เราลองไปก่อน
ไหนก้าวออกมา
ขวา ขวาตรง
ใครก็ได้ช่วยที
ขวาตรงซ้ายตรงขวา
เนี่ยไม่รอกันเลยอ่ะ
กูพ่อมึงออกไป
ตามมาห้องมา
ตาไป ตาไป
เจอผีแล้วเรียบร้อยไม่ต้อง
ลิเซีย
ผู้หญิงเข้าไป
แล้วเจอผีแล้ว
ขวา อ้าวเอาออกไปหาตาก่อนหาตาก่อนหาตาก่อนเอา
ไม่ต้อง เดี๋ยวข้ามสะพานไป
เฮ้ย
ไอ้พวกไม่รอพระไอ้พวกบาปขอให้เจ้าลงนรกกันไปให้หมดเลย
นี่ไง เข้ามาละ
เอาBUDDHA หาย
เรื่องนะ
หายอะไรวะ
แล้ว BUDDHA เดินสวนไป
ขวา เดี๋ยวดิ
อ้าว
ไหน
ขวา
อ๋อแสดง
อะคุณ
เราจำได้อะ
อ้าวเมื่อกี้อ้าวเดี๋ยวแสดงว่า
นี
มาดิมาดิ่
อ้าว
มาดิมาดิ
เดี๋ยวนะแสดงว่าเมื่อกี้เราก็
ไป
มันวุ่นวาย
มาถูกแล้วนี่
เต็มิน่าไป
จังวะ
ไม่คือเมื่อกี้เรามาถูกแล้วเว้ยคือเมื่อกี้เรามาอยู่ตรงนี้เว้ย
วุ่นวายจังวะ
เนี่ยเมื่อกี้มาถูกแล้วแต่ว่าไม่ได้เดินเข้าประตูมามันเขียนว่าประตูล็อก แล้วโอ้ช่างมันเถอะ
ขวา
ผมเรา
กูอยู่นี่จิ
ถึง
ซ้าย
ขวาไปซ้ายตรง
ซ้ายซ้ายตรง แล้วก็ขวาขวาตรงขวา
ตรงแล้วขวา
ขวาตรง
ขวา
เขาหมายถึงบัตรขวาตรงเท่าเบ้าหน้า
เจอ
อยู่
ไหนอยู่
แล้วเจอประตูแล้ว
ไหน
เย่
ไหนวะ
ผมหาใครไม่เจอผมอยู่คนเดียว
มีเด็กอยู่คนเดียว
น้ำทำไมแล้วหลง
มา
มีเด็กอยู่คนเดียวทำกลางตามลำพัง
นี่เจอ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 ละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ้าว
เอาบุญหาย
เข้ามาเข้ามา
อ้าว
เข้ามา ทิ้งไปเลยทิ้ง
เอาไงเราจะเป็นคนดีหรือเราจะเป็นคนเลว
อย่า
เนี่ยโหลดแล้ว
เออ
อ้าว
โหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว
Chapter 2
เฮ้ยได้
โอเคกลับมาแล้ว
ครั้งแรกอ่ะ
เตอร์วันสอง
เดี๋ยววะ
เก่งเกินครั้งแรก
ครั้งแรก
คุณพี่
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเราดิ
อยู่ในเขาสด
ทำเป็นคนเคยตาย
หาใครไม่เจอ
ไปเลยดิไปเลยดิกว่าไรกว่าไรไปเลยไปเลย
เจอม่วง
เฮ้ยอย่าทิ้ง
มาเรื่องดิ
รออย่า
เฮ้ยเราเฮ้ยเราโหลดก็ดียังโหลดไม่เสร็จเลยเราโหลดก่อนเราโหลดก่อนดิ
จ้า
ยังโหลดไม่เสร็จเลย
หลังมือได้อยากหลับพี่
อันนี้ไงมาละมาละมาละ
แก
เนี่ยเอาอยู่ไหนกันนะ
อ้าวหายอ่ะ
เร็ว
เอาหายกันเลยเอาหาย
หาย
ตรงนู้นมีอะไรนะ
เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลย
มีใครเห็นไหม
เดินตรงมา
ไม่ได้อยากเป็นซุ
องอ่ะฮะองอยู่แล้วไหนกัน
ทำไมมีความรู้สึกว่าจะมีตัวอะไรตามมา
เดินตรงสะพานมา อะไรอ่ะเอ้ยใครอ่ะ
รอยมด้วย
เฮ้ยมันมีคนเล่นดนตรีอยู่
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย
ผีเปล่า
ไป
ไม่มีใครรอ ไม่มีใครรอผมเลยอ่ะไม่มีใครรอ
เอ้ย
เราต้องให้ตังค์เขาปะเขาเล่นพอนะเราต้องให้ตังค์เขาปะ
เขาไม่ใช่คนจรจัดใจเย็น
ไม่ใช่แบบนั้น
เอ้ยนี่มัน
คนจรจัดเหรอ
โอ้ย
ยูนนี่มันคิมิซุโนะยายบะ
ไม่มีใครรอ
โอ้
คิมิซุโนะยายบะ
ทันจิโร่ ทันจิโร่
พันกิโล
มีใครมาบ้านนี้กับเราไหมเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยคนนี้เขาดูกลัวมากเลยอ่ะ
คิดเจ๋ง
Chat with farmer ทำไม
Haven't seen
I haven't seen you around before
you around before.
You around before ฉันยังไม่เคยเห็นนายที่นี่เลย
พอ
ก็ใช่ไงเราเพิ่งมา
ยัง ไงต่อ
Well, please be careful around here. My brother recently went into the city and he hasn't been back since.
เฮ้ยข้าง
I don't know how much
เท่
I don't know how much longer they stay
longer I will stay here.
โอ้ยวุ่นวายเกิน
here. She's probably already watching us as I speak. If you are seeing a lady playing the
กล้า กล้า กล้า
กล้าอ่านอะไร วะ
lute, it's already too late.
กล้า
นะ
กล้า อ่านในใจ
เฮ้ยมันออก
you know อ่านในใจ
กล้าอ่านใน
แชทไม่ได้
เราเจอบางทีไม่ใช่เหรอ
ใจเถอะ มาตามมาเถอะ
ออกแชทไม่ได้มันนานเกิน
เออ
ว้าว
ตรงนี้เหมือนเห็นมีเงาอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้
มาผีเสื้อ ไม่ใช่
ออกจาก
ใช่เงาคนหรือเปล่าเอ้ยน่าจะเป็นรูปปั้นวะ
เพราะอันนี้ที่ผีมันจะอยู่ข้าง ค่อยๆขยับมาฆ่า เรา
ใช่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 
อะไรไง
อันนี้
ค่อยๆค่อยๆไป
ต้องไปตามไฟไปตามไฟครับต้องไปตามไฟ ค่อยๆตามไฟ
ไม่นายคิดไปเองไลเนอร์นายคิดไปเองไลเนอร์
เออมันเป็นแค่รูปปั้นในบ้าเอ้ย นายคิดไปเองน่ะเบอร์โทร
อ๋อ นายห้ามอยู่ใน ความไม่ ยังเฉย
มันเป็นรูปมือ
อย่าดีอะดิ
เอ๊ะ
แม้ว่ามันจะเป็นแค่รูปปั้นแต่มันก็ทรงอิทธิฤทธิ์
เฮ้ยอย่าอยู่มาไหม
อาจจะมีผี
นั่นไงรูปปั้น
อะไร
มันอาจจะฉลาดก็ได้นะอาจจะแบบปลอมตัวเป็นรูปปั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ย เสื้อโคตรแหลกเลย
ทำไมมันใส่แว่นนะรูปปั้นใส่แว่น
เสียงมึงอะแหละ
โอ้โหเอ้ยมี
เดี๋ยวมาละ
รอผมก็นึง
สวัสดี
ถึง
โอ
ครับ
แรกมาก
้
คุณครับสวัสดีครับทำไมคุณมานอนที่พื้นล่ะครับไปนอนบ้านสิโง่จริง
ต้องไปเปลี่ยน
แป๊บนึง รอผมก่อน
ๆโอ้ยผู้หญิง
เพื่อนครับ
ว้าวผู้หญิงเออ
ตกใจหมด
โอ้โหโดน jump scare มีใครโดน jump scare ไหม
เฮ้ยรอผมด้วย
ไม่โดน ไม่โดน
ทำไมเราโดนวะ
ปนปนปน
เอ้ยรอด้ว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 ย
การรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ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 
ตัวเนี้ยมันวิ่งแน่ตัวเนี้ยวิ่งแน่ลบ
รับน้อง เร็วเร็วกลับมา
เดินกลับมาก่อน
ตัวเนี้ยวิ่งแน่
ใช่
เดินกลับมาก่อน
เดี๋ยววิ่งแน่
เมื่อกี้โดน jump scare เมื่อกี้โดน jump scare
สวัสดี
ฮัลโหล
มาเร็วมาเร็ว
Hi I'm fine thank you
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เอ้ยเดินกลับมาก่อนดิ
ไปตามมาเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตรง มาเลยมาเลยมาเลยมาตรงมาเลยตอนนั้นไม่เป็นไรตรงมาเลยตรงมาเลย
อ้าว ดู บูด้า ไปไหนอะ
อยู่ไหนอะ
บุดา
บูด้า
บุดา
แป๊บนึง มาบูด้าก่อนมาบูด้าก่อน
ตา ที่มาตาลิมาที่ไหนอะบ้านเหรอ
บุดา บุดาบุดามาเลยบุดามาเลยมาเลยมาเลย
กำลังเดินไปตอนนี้อยู่บ้านกำลังเดินไปทางเดิมอยู่
เด็กมันไม่ได้ขยับตัวเดียวมันขยับหลายตัวเลย
จับตะแก
มาขยับทุกตัว
เมื่อกี้โดน jump scare ดิ เห็นเราไหม
นั่นไงบุดามาแล้ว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 นั่นไง
โอ้ไม่เห็นเลยคนร้อน
อุ้ยเป็นหนึ่งข่มขืนนี่แน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวไปไหนวะ
โอ้ย
เฮ้ยมีคนขยับมีตัวขยับ
มาสิเร็วๆ
ตรงนู้นมันเหมือนมีอะไรสักอย่างอะตรงนู้นอะ
มีตัวขยับแว่นตา
ไปเลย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 มีใครกล้าวิ่งผ่านไปปะ
ตัวใครอ่ะ
กลัวอะไรอะครับ
วิ่งวิ่ง
มาเนี่ยมาเนี่ย
นอนนอน
เร็ววิ่ง
มามามา
มันมาแล้วมันขยับแล้วมันขยับประตูนึง
ไปต่อเลยต่อเลย
เหม็น
อ๋อ แกมัน
ไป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 
มีตัวนึงขยับหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยกล้า
น้องน้องช่วยด้วย
ไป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 
โผล่เลย
ไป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 
เฮ้ยคุณรอก่อนดิ
กูว่า
นั่นไงนั่นไง
ป้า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 
นั่นไงขยับอยู่น่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไงน่ะนั่นไงน่ะ
ป้า ไม่รู้วิ่งแล้ววิ่งเข้าบ้านละบ้าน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  โอเค save point โอเค save point
ใครก็ได้มารับหน่อยใครก็ได้มารับหน่อย
เป็นร้อน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
stamina ก่อน
โอ้โหมาเกิดไหนเนี่ย
มา stamina ก่อน
โอ้เวลาไม่รับละ
เสียอะไรวะโคตรร้อนเลย
stamina ก่อน
เฮ้ยใครก็ได้มารับหน่อย
เอ้ย
อยู่ไหนอะ
ไม่
ชิบขันเจ้าเปิด
เดี๋ยว
จุด
ไม่
โอ้
เริ่มต้น
โอ้ ไม่อยู่เดินมาเลยเดินมาเลย
เฮ้ยตัวหนึ่งขยับได้
ตามไปคนเดียวเลยดิ
ใช่ใช่ข้างในมีผีเสื้อ
ปุ๊บปิด
ยูนมาดิ
น้องกูเปิดจะปิดทำไมเปิด
อย่าเปิดไปก็
มัน save ยังมัน
จะเปิดสิ
save ยัง มัน save ยังตรงบ้าน
ล็อกปิดล็อก
โห
นี่เป็นชั่วโมง
เพื่อนโอ้โห
ไอ
อะไร
เจออะไร
โหโคตรน่ากลัว
อุ้ยใคร อุ้ยอะไรใหญ่จังเลย
เปิด
โห
อะไรวะ
เฮ้ย
เอ๋
เฮ้ยมันขยับมันขยับไอ้ต้ามันขยับมันขยับไอ้ต้ามันขยับ
ปากเสือนี่มีหรือเปล่าล้วงคอมัน
ขยับมันขยับ
หลังไอ้ยูหลังแกอะ
ไอ้ประตู
ขยับ ไปเรื่อยๆห้ามหยุดห้ามหยุดไปเรื่อยๆห้ามหยุดไปเรื่อย
เอ้ยนี่ไงบ้าน
ๆนี่อ่ะ บ้านใคร
ไม่รู้เข้าก่อน มีตุ๊กตาผี
อยู่ไหนกันน่ะ
เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงพี่ชายวะเอ้ย
ก็ไอ้ทางเมื่อกี้ทาง ใคร
อะไรอะเมื่อกี้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ เราลองไขคดีตรงนี้ดิ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เข้ามาแล้วมันเป็นแบบ
ไม่รู้ ว่าแสบตา
เดี๋ยวนะ
เข้ากลางหน้าจอเลย
เดี๋ยวก็นะ เดี๋ยวอยู่ไหนกันนะไม่กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนดิกลับ
มีทางไปต่อ
ตานายแหลกตอนนี้เขามองไม่เห็นนาย ตอนนี้
เราไม่ได้แหลก
ไม่กลับมา
สามคนอยู่รวมกันอะโคตรหลอน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโยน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 
ว่า
ยูนออกมาจากบ้านใช่ป่ะ
สงสัยอย่าง สงสัยอย่าง
ออกมาจากบ้านแล้วมาทางซ้ายออกมาจากบ้านแล้วมาทางซ้ายแล้วเดินไปทางซ้ายไปเรื่อยๆ
สงสัยอย่าง วีแล้วประตู เดี๋ยวนะ
ไปด้วย
ยูนเดินต่อป่ะ
ไอ้กล้าเปิดดิ
เก็บไปอยู่ในประตูเอา
เดินต่อป่ะ
เปิดประตูเปิด
กล้า
เดี๋ยว
ประตู
ทำไมนี่เป็นมือคนวะ
โยน
ว่า
โยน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 
ยูนผีเสื้อเต็มเลย
หรือว่าไอ้นี่หรือเปล่า ทำไมฟังก่อนดิเฮ้ยฟังก่อน นี่หรือเปล่าไอ้ตรงบ้านนั้นหรือเปล่าบ้านที่เราเจอไอ้
อะฮะ
หมู่บ้านตรงนั้นอะหมู่บ้านเปล่า
หมู่บ้านตอน
หมู่บ้าน
ลุงเหรอ
แรกเลยเหรอ
เจอลุง
งั้นแยกกันไปหา
เออหมู่บ้านตอนแรกเลยเปล่า
เออว่ะ
แยกกันไปหา
โอ้
ที่
ยูนเพราะข้างหน้ามันก็มีผีเสื้อนะเว้ย
แต่ว่าสำรวจในบ้านแต่ละอันเลยนะแต่ละหลัง
อ่ะกลับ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 เราต้องกลับ
งั้นพวกนายกลับพวกเราไปต่อ
มากลับเราต้องกลับ
อะไร
เนี่ยตรงนี้ผีเสื้อเยอะ
ใช่
น้องมันวิ่งมาแล้วว่ะ
มาก เนี่ยยูนข้างหน้ามีบ้าน
นบหยุดก่อนนบหยุดก่อนรอน้องก่อนรอน้องก่อนนบนบนบอีนบ
ยูนข้างหน้ามีบ้าน
กลับไปละวิ่งละไม่สนละ
ยูน3
น้อง
2 1เกียร์หมา เอ๊ะเดี๋ยวนะเรา
ก็นี่ไงผมว่าที่เราเจอเมื่อกี้
เนี่ยเรากลับมาทางเดิมนี่น่ะ
เอ้า เออว่ะนี่ไงเออไอ้
นี่
พอ
นกตามมาให้ได้ดิ
ไง มันบอกว่า explore the cave to use the key เหรอคือเราต้องไปหาถ้ำเพื่อที่จะไปหากุญแจในถ้ำอีกทีหนึ่ง
พออยู่ไหนอ่ะ
จะตายอ่ะ
แล้ว
อ้าวโน้ตสวัสดี
พอตายเหรอ
ไม่ มันบอกว่าให้ไป explore the cave to find the key อ่ะ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ตรงหน้าจออ่ะ
บ้านนี้คือบ้านอะไรอ่ะ
ตรงไหน บ้านไหน
อยู่ไหนกันอ่ะ
ไปแล้ว
ที่ตรงบ้านไอ้ชันคิวอันนั้น
Explore the cave to use the key อย่างนั้นเหรอ
เพิ่งนะตอนนั้นจำได้เพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้ว
ตอนนั้น
นี่บ้านหลังนี้ปะ
cave
จำได้ว่า
อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ไม่เอา
ไม่
เฮ้ยเฮีย
ตอนนั้น
เดี๋ยว
กะ
ฮะ
อยากตาย
ทำไมมีอักษรอะไรตรงเนี้ย
อาชิโรกาลากา
ไอโบเทกุเสียที่ใต้หนา
ไอ
เราพอฉันวิ่งกลับมาทางที่แกบอกว่าให้วิ่งมาแล้วฉันวิ่งมารอดน้อง
ฉันเห็นแก ตอนนี้คือเราโดนทิ้งแล้ว
กลับไปที่เดิมไหม
ทุกคนทิ้ง BUDDHA ไปแล้ว
ตอนนี้คือมันมีหลังบ้าน มันมีหลังบ้าน โอ้แม่งเป็น part ที่ยาวนาน
วิ่งกลับไปที่เดิมไหม
นี่ไงเจอละ
ยอมตายแล้ว
วิ่งกลับไปที่เดิมวิ่งกัน
เนี่ยเจอละ
ไอ้
เลย
Explore the cave
นบไอ้นบอยู่ไหนไอ้นบ
เนี่ยเจอกุญแจละ
อ้าว
นะหยุด
ต้า
นบเจอ
ต้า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 อยู่จุดต้า
ที่ไหน นบอยู่ไหนนบอยู่ไหน
แล้วก็ไป
มาครั้งแรกเลย
โน้มมาไม่ต้องเจอกันที่บ้าน
เดี๋ยวกลับไปบ้าน
เจอกันที่บ้าน
ไปบ้านโน้นก่อน
อยู่ไหนอะนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงไม่
รอที่บ้านเลยไปรอที่บ้าน
นี่ไงเจอละ
ตอนนี้กูจะโดนผีหลอกตายแล้ว
เนี่ยเจอละเนี่ยเจอละ
ทุกคนรอก่อนได้ไหม
โอเค
เราต้อง
เจอละเนี่ย
เดี๋ยวนะ
โดดเดี่ยวน้อง
เมื่อกี้ถ้าเราเดินไปทางนี้มันจะขึ้นว่า explore the cave แปลว่าต้องมีกุญแจกันอยู่ในถ้ำ
ใช่ ไม่ ก็ไอ้ที่เราเข้าไปอ่ะนั่นคือถ้ำ
ไม่ใช่ โยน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 ฟัง กุญแจนี่แหละเชื่อกูเชื่อแหละอันนี้กุญแจนี้มาบ้านมาเนี่ย
ที่เราเข้าไปนั่นแหละคือถ้ำ
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ย
ช่างมันเถอะ
บ้านนี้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 
ไปเถอะ
เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านนี้ก็มาทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้
ไปเร็ว
เอ้ย ผีหลอกผีหลอก
ทางนี้ทางนี้
อยู่ไหนกันอ่ะ
ผีหลอก
นี่ไงนี่ไงข้างบนเนี่ย นี่ไง เนี่ย
มันมืดมากไม่เจอเลย
ช่วยด้วย
นี่เหรอ
เนี่ย
ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย
โอเค
เนี่ย
ไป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 
แกอยู่ไหนกันอะ
ตอนนี้เต็ม
ไปกลับ ไปที่เดิมที่เดิมกลับ
ตอนนี้
เจอกันที่บ้านเจอกันที่บ้านสิงห์อะ
ไปหาได้
อย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งก็รอด้วยรอด้วย
โยนอยากนอน
โยนไป
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสิง
แล้วอะ
ประเด็นคือตอนนี้เมมเต็ม
ไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นแล้วเลยพอแล้ว
ไป
เราไม่หลับแล้ว
เดี๋ยว ไปถึงบ้านนู้นถ้าไม่ใช่ก็พอแล้ว
ไม่ตรงไอ้แก่เจอ
มีคนตัดพ้อกับชีวิต
ไม่อยากเดินไปแล้วอะไม่เอาพอแล้วได้ไหมอะ
ไปทางขวาไอ้ต้าไปทางขวาไม่ทางขวาปลอดภัยกว่าไอ้ต้า
กลัวเหรอ
ไม่อยากเล่นแล้วอะโยน
ทางที่เรามาเมื่อกี้ไงมา
นกกลัวอะไรวะ บอสวะ
แป๊บเดียวไอ้นบ แป๊บเดียวไอ้นบ
ฮะ
ไว้ใจผมแล้วคุณจะปลอดภัย
ไม่
โยนอยู่ไหนกันเนี่ย
บ้านนี้ปลอดภัยเรามาเดินมาทางขวาสองทางแยกไว้มาทางขวา
หนูไม่บอก
มาถึงบ้านนี้บ้านนี้ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรแน่นะ
เออ
ไปพวกเขาจะ
มันจะมีตัวเดียวมันมีตัวเดียวที่เดินอ่ะ
ฝั่งเนี้ยโคตรปลอดภัยสุดๆ
ฟังก่อน
จะ
ออกมาเดินทุกตัว
ปรากฏออกมาเดินทุกตัวนี่หาเลยนะ
เอาร้อน ที่
นี่ไงเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว
บ้านแงะแงะ
เดี๋ยวนะมุดนั่นไง
เรียบร้อย
ไม่ตาย
เรียบร้อย
บอกว่าได้
เวละ เวแล
ทุกคนครับ
ว
เรียบร้อย เน็ตบ้านหาย
อ้าว
โอ้ โอเคนะครับ เราก็ตัดจบกันแบบหน้าด้านๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ